รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมติดตามการช่วยเหลือลำเลียงผู้ป่วยและเสบียงช่วยโรงพยาบาลหาดใหญ่ในชั่วโมงวิกฤตนะคะขณะที่ทางโรงพยาบาลก็ขอบคุณทีมกู้ภัยอากาศนะคะซึ่งถือว่าเป็นหน่วยแรกเข้าถึงพื้นที่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ทันเวลาค่ะนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ติดตามการช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยพร้อมสนับสนุนภารกิจลำเลียงผู้ป่วยในช่วงสภาวะวิกฤตโดยเปิดเผยว่าทางกระทรวงได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 1,000 นายรวมถึงจัดเฮลิคอปเตอร์เรือและรถบรรทุกทำหน้าที่ลำเลียงอาหารเสบียงและอพยพผู้ป่วยออกจากพื้นที่เสี่ยงอย่างเร่งด่วนตลอดช่วงเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา นายสุชาติยังขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งส่วนงานด้านการฟื้นฟูหลังน้ำลดได้เร่งจัดการขยะไปแล้วกว่า 10,000 ตันกำจัดดินโคลนในชุมชนซ่อมแซมระบบประปาที่ได้รับผลกระทบโดยประสานการประปาส่วนภูมิภาคเพื่อฟื้นฟูระบบประปาหลักของเมืองหาดใหญ่รวมถึงดำเนินการฟื้นฟูระบบสำคัญภายในโรงพยาบาลได้เป็นผลสำเร็จนอกจากนี้ในช่วงภาวะวิกฤตกระทรวงยังได้เปลี่ยนภารกิจจากการส่งเสบียงอาหารมาเป็นการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศหรือภารกิจ Sky Doctor ซึ่งเป็นการปฏิบัติในพื้นที่ครั้งแรกท่ามกลางสภาพอากาศเลวร้ายโดยมีการจัดทำขั้นตอนการเคลื่อนย้ายที่รัดกุมทำให้สามารถลำเลียงผู้ป่วยได้สำเร็จจำนวน 70 รายภายในเวลาเฉลี่ยเพียง 5-10 นาทีต่อรายเท่านั้น
ขอขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผมเองที่มาวันนี้ตั้งใจมาขอบคุณเจ้าที่ข้าราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุกท่านยิ่งโดยเฉพาะเจ้าที่ที่มากินนอนอยู่ที่นี่เรากางเต็นท์นอนผูกเปนอนกัน ประมาณ10 วันแล้วนะครับแต่เรื่องที่เรากำลังที่เราจะต้องให้กำลังใจสุดคือการที่เขาต้องทิ้งครอบครัวแล้วบ้านเขาเองก็กระทบเหมือนกันเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องมาให้กำลังใจเขาผมถึงต้องมาในวันนี้ด้วยเรามาให้กำลังใจ บุคลากรทางการแพทย์แล้วทางผอ.โรงพยาบาลทางรองผู้อำนวยการด้วยนะครับขอบคุณ
ด้านแพทย์หญิงชนทิชาจันทิวาสรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่ขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นหน่วยงานแรกที่เข้าถึงพื้นที่ได้ทันท่วงทีแม้เผชิญสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยซึ่งการสนับสนุนดังกล่าวมีส่วนสำคัญยิ่งในการช่วยชีวิตผู้ป่วยจำนวนมากให้ปลอดภัยรวมถึงช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็ง
จุดมุ่งหมายเราเหมือนกันก็คือเราอยากให้ผู้ป่วยเราซึ่งเป็นผู้ป่วยหนักประมาณ100 กว่าคนเนี่ยค่ะสามารถจะมีชีวิตผ่านไปได้ในจุดที่เรามีทรัพยากรขาดแคลนค่ะ เราขาดการติดต่อจากด้านนอกนะคะเมื่อเราพยายามจะติดต่อได้ก็คือเราพยายามทุกทางว่าจะขนคนทางเรือได้ไหม แต่ว่าความพยายามก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าน้ำเชี่ยวมากแล้วก็รถก็เข้าไม่ถึง ทางเดียวที่จะช่วยเราได้ก็คือใช้ทางอากาศนะคะ เที่ยวแรกที่มาถึงก็คือเป็นเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ซึ่ง เราอาจจะต่างหน่วยงานนะคะ แต่สิ่งเดียวที่เรามีเหมือนกันคือเราต้องการช่วยคนนะคะ ก็คือเราอยากช่วยให้คนไข้เรารอดมากที่สุด ในขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็ ทำสิ่งเดียวกันก็คือช่วยเสริมในสิ่งที่เราขาดก็คือการช่วยคนไข้โดยการขนส่งคนไข้ออกไปให้เรานะคะ ก็แม้ว่าจะต่างหน่วยงานกัน แต่ว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติที่มาเป็นคนแรก มาช่วยเราเป็นคนแรกที่เราพยายามจะไปตั้งแต่แรกแต่เราไปไม่ได้
ขณะที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ร่วมกับมูลนิธิเวชดุสิตเปิดโรงพยาบาลสนาม ดูแลช่วยเหลือประชาชนจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงบริการต่างๆสำหรับดูแลผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงหรือว่ากลุ่มสีเขียวพร้อมให้ความช่วยเหลือสำหรับอาการทั่วไป เช่น ไข้ ไอ เจ็บคอ ท้องเสีย ผื่นคัน ทำแผลเบื้องต้น โดยให้บริการตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16:30 น.บริเวณชั้น 2 ส่วนผู้ที่ยาหมดในช่วงน้ำท่วมสามารถรับยาเดิมได้สูงสุด 5 วันฟรี เพียงแสดงบัตรประชาชนและซองยาเดิม ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.